ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ไอ้ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก เรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็นซันนี่หลิวเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยจะเป็น Day ศูนย์ก่อน คือผมเพิ่งอัดตอนที่เซิร์ฟเปิดได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็คือมันเปิดผมรอเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยคือตีห้าสองนาที แล้วผมก็ไล่จนตอนนี้หกโมงกว่าแล้ว ตอนนี้เนี่ยเลเวลประมาณ ยี่สิบ ตอนนี้เนี่ยกดแพ็คไปแค่แพ็คเดียวนะครับ ก็คือแพ็คทัตสึมากิแพ็คอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ภาพภาพสยองแล้วกันนะครับ <laughs> ผมก็คือ โอ้โห ภาพคูปองส้มนะครับ คือผมก็ได้ไปเติมคูปองส้มกับร้าน Cookie Land Shop นะครับ สปอนเซอร์ช่องเราเนาะเขาก็จดบริษัทอะไรถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละ จริงๆเขาเป็นสปอนเซอร์กับผมในช่องเกม Cookie Run มานานแหละ ร้านเขาเปิดมานานนะครับ วิธีเติมเนี่ยก็ทักไปที่ร้านเขาได้เลยว่าเอ้ยเราต้องการเติมกี่คูปองอะไรประมาณนั้นเขาก็จะแจ้งราคาอะไรให้ เราโอนเสร็จเขาแจ้งแค่ ยู ไอ ดี ง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีคูปองส้มทั้งหมด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า โดยที่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยนะครับ เออผมไม่รี ไอ ดี นะครับ เพราะว่าผมอยากที่จะเล่นแบบที่ไม่รีเลยคือ เอ้ย เราเริ่มแบบไหนอะไปเวนั้น ถ้าจะซวยก็ขอซวยไป ถ้าจะดวงดีก็ขอดวงดีไป เอออันนี้คือจริงๆมันเล่นได้แบบไหนก็ได้นะ คุณจะไปรอรีหา ไอ ดี รีแล้วค่อยเริ่มก็ได้เหมือนกัน แต่คือผมแบบ เอ้ย รอบนี้เนี่ยขออยากเล่นแบบว่า เออ เราไม่รี เราจัดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ผมว่าเติมเยอะมันก็ไม่น่าจะต้องใช้ดวงขนาดนั้นหรอกมั้ง <laughs> โอเค เนี่ยเพิ่งกดไปแค่แพ็คอันนั้นจริงๆนะ เนี่ยคูปองมันยังขึ้นแค่นี้เองนะครับ นี่ เออ ไม่ใช่คูปองดีดเหรียญเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอ่ะปลดตัวระบบตัวดำแล้วนะครับ ตัวนี้ซื้อได้แล้ว แต่ผมยังไม่ใช้เพชรซื้อแล้วกัน เดี๋ยวเราจะสุ่มแพ็คก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะสุ่มแพ็คตัวดำ เออ แต่ยังไม่ได้สุ่มนะ เดี๋ยวจะไปสุ่มใน อี พี หนึ่งนะครับ อันนี้ อี พี ศูนย์แบบเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวก่อน โอเค เอาแพ็คเจ็ดสิบเก้าก่อนนะครับ โอ้โห เปิดมาก็แซดเลย คือตอนที่เซิร์ฟเวอร์นี้เปิดอ่ะ มันเป็นวันสุดท้ายของตู้อาชูล่าคาบูโตะ แล้วผมอ่ะจะจัดอยู่แล้วนะครับ มา ถึงเวลาไล่แพ็ค มันจะมีแพ็คตัวดำที่เป็นการันตีให้เราซื้อได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค ผมว่าเดี๋ยวขอลองสุ่มดูก่อน ถ้าสุ่มไม่ไหวเดี๋ยวจะเติมที่มันได้ชัวร์ๆแล้วกัน ร้อยเก้า let's go โอ้ย เกลือ เกลือ สำหรับผมนะ ผมมองว่าแพ็คสเต็ปตัวดำเนี่ยนะครับ จุดที่มันคุ้มเนี่ยก็คือสามแถวบน อ่า อันที่สามเนี่ยอาจจะกลางๆหน่อยพอได้อยู่ แล้วก็หนึ่งกับสองเนี่ยคุ้มอยู่แล้วนะครับผม สามผมมองว่าเท่าทุนครับ ออกเป็น เอ้ย สิบใบเหมือนจะเป็นอันที่สอง ก็กำไรขึ้นมานิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ ต่อเนื่อง โอ้ห้าใบอันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เออเพราะเมื่อกี้ห้าใบเนี่ยสามสี่เก้าเนี่ยมันคืออันที่สี่นะ อันที่สี่เนี่ยผมมองว่าไม่คุ้ม แต่มันขาดทุนอะแต่มันไม่เยอะหรอก เพราะว่ามันก็อาจจะดีกว่าได้พวกเศษอะไรพวกนั้นนะครับ มาต่อหกเก้าเก้าปึ๊บปึ๊บโหสิบสี่ สิบสี่ใบสิบสี่ใบเนี่ยเหมือนจะอยู่ในขั้นที่ขั้นที่สามนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่า เก้าเจ็ดเก้า let's go อู้ได้ระดับสามเนี่ยก็คือเท่าทุนอยู่นะครับ ขอผมขอเช็คเป็นดอลลาร์ก่อน ปกติผมจะเทียบเป็นดอลลาร์เอา มันง่ายกว่าในการคำนวณนะครับ อันนี้เมื่อกี้ได้ยี่สิบสองก็โอเคนะ เออ มันคือแถวสามนั่นแหละ มา อันนี้แพ็คสามสี่นี้ก็น่าจะถ้าเป็นไทยนี่กี่บาทพันสองลุย อู้ยี่สิบหก ยี่สิบหก น่าจะเป็นอันที่ อันที่สามไหม ยี่สิบหก เนี่ย เป็นอันที่สามก็คือเท่าทุนอยู่ เฮ้ย มันจะไม่ให้ผมกำไรเลยเหรอวะ มาอันนี้คือ ตัววัดใจละ ตัวตึงมาก จะพอปะวะ <laughs> คูปองส้มผมจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปจัดเพิ่มมาวะ กับร้านคุกกี้แล้ว อันนี้ หกสิบ ดอลลาร์ก็น่าใช้เท่าไหร่วะ สี่ร้อยยี่สิบ ได้อยู่ ได้ชุดหนึ่ง เสียไม่ได้วะ ถ้าไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมไปจัดเพิ่ม แบบตอนนี้เลย มา <sighs> ลุ้นนะ <laughs> มันลุ้นอยู่เหมือนกันนะ <sighs> หนึ่ง สอง สาม โอ้ ผมว่าแล้ว อ่ะ อ่ะ โอเค งั้นเราต้องซื้อด้วยคริสตัลนะครับ ตอนนี้มี สามสิบหก ร้อยสิบสาม ใบนะครับ ผมว่านะ ถ้าเราเอาการันตี safe safe หน่อยเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะกดพวกนี้แทนก็ได้นะ เออ มันได้ตั๋วดาวก็โอเค อืม เพราะผม แฮชแท็กนี้เป็นอะไรที่ผมแบบเลี่ยงได้เลี่ยงอะครับ มันเข้าแล้วออกไม่ได้ <laughs> เออ แล้วก็ผมน่าจะมีกิจกรรมนี้ปะ ตอบแทนจำไอ้ น่าจะอันนี้นะ คำอวยพรตรงนี้อ่ะ ได้คอบาคุซันมาครับ รับมาก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ตรงนี้ แต่ผมว่ากิจกรรมแข่งตัวแดงเนี่ยผมไม่น่าจะแข่งนะ แต่คืออาจจะสุ่มประมาณหนึ่ง อันนี้ก็ได้ตัวดำติดมาเนาะ โอเค ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ใบนะครับ เราน่าจะได้ด้วงเนี่ยไม่ยากเย็นมากนัก ร้อยสาม ร้อยสี่สิบสาม เนี่ย ถ้าผมกดแพ็คการันตีต่างๆเนี่ย นี่นี่นี่เนี่ย ร้อยสี่สิบสาม เนี่ย ถ้าผมกดอันเนี้ย กดอันนี้ ก็อีก สิบแปด ใบใช่ไหมครับ ก็เป็นประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็กดอันนี้อีกอันนึง แต่ผมอาจจะจัดครบเลย ก็คือเราน่าจะการันตีด้วงได้เลยนะครับ โอเค ฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า แพ็คสเต็ปเนี่ยผมไม่อยากเจอมันอีกแล้ว พอนะครับ พอเลย เออ พอแล้วพอแล้วไม่แตะมันนะครับ ผมผมไม่ไปต่อ เดี๋ยวผมไปกดแพ็คการันตีเอาดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวอัศวินจักรกลเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะหาตัวยังไง จริงๆมันจะมีพวกแพ็คที่เป็นได้ตัวดำคุ้มๆอยู่สำหรับเราที่มาเล่นใหม่ๆอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราจัดพวกนั้นเนี่ยเราน่าจะไปถึงได้ไม่ยากเย็นมากนัก แต่ยังดีหน่อยนะมันไม่ได้เศษมาผมไม่ค่อยอยากได้เศษด้วงเลยว่ะ อันนี้ได้มาปลดมาครับมาปลดรางวัลอันนี้รอก่อน อันนี้คือชั้นบนต้องเปิดก่อนอุ้ยผม ผมยังไม่อยากรีบรับเพราะเดี๋ยวพลังงานผมจะล้นนะครับ ตอนนี้ผมพยายามแบบไม่ให้พลังงานล้นแล้วก็แต่มันต้องล้นนิดนึงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องจัดแพ็คนี้ก่อนนะครับ ต้องจัดนะผมมาแต่ตอนนี้คูปองผมยังไม่พอนะ โอเค ประมาณนี้สำหรับ อี พี ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หนึ่ง เดี๋ยวเราจะเริ่ม อี พี หนึ่ง จริงจังด้วยการสุ่มอาชูล่าคาปุโตะนะครับ เดี๋ยวผมไปจัดเติมคูปองส้มกับร้านคุกกี้แลนด์ก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ